สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวันเสาร์เนี่ย โอ้โห หิมะตกอีกแล้ว อืม เมืองเราก็เป็นเมืองเกาะเล็กๆเนาะ อืม อ่ะ ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ มีเด็กอยู่ทั้งหมดห้าห้อง ดูซิว่าที่เราให้รับผิดชอบแต่ละพื้นที่เป็นไงบ้าง หนึ่งทับสอง เออ เอี่ยมดีนี่เนาะ อ่ะ ดูต่อสิ หนึ่งทับหนึ่ง อู้ ใครมาขุดหลุมเนี่ย ต้องโดนลงโทษยกชั้นเลยล่ะ หนึ่งทับหนึ่ง คอยดูนะ เฮ้ย หนึ่งทับหนึ่งไม่เรียบร้อยเลย เป็นหลุมเป็นบ่อ นี่หนึ่งทับอะไรเอ่ย พื้นที่หนึ่งทับสี่ อู้ ขุดหลุมตรงนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก หนึ่งทับสี่ นี่หนึ่งทับหนึ่งกับหนึ่งทับสี่จะต้องลงโทษ หนึ่งทับสามให้ดูแลตรงธงชาติ โอ้ ใช้ได้ ไม่มีอะไรสกปรก ไม่ทำผิดอะไร ข้างบนเป็นหนึ่งทับห้า ให้ดูแลพื้นที่ตรงนี้ อ๋อ ใช้ได้นะ เอี่ยมดีนี่ เออ หนึ่งทับหนึ่งกับหนึ่งทับสี่แล้วล่ะ ต้องโดนลงโทษ ไปเลย เข้าไปในห้องกันดีกว่า โอ้โรงเรียนเราก็ใหญ่เนาะ เด็กมีเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไปดูสิ อุ๊ย อ้าว จะลืมทางเข้าซะแล้ว โอ้โห แน่ เรียบร้อยกันจังนะ พวกเธอ ห้าห้องมาครบเนาะ วันนี้มีใครขาดหรือเปล่า อืม อืม ตัวเล็กเหลือเกินพวกเธอเนี่ย ดื่มนมบ้างนะ อ่า เอาละ จะบอกนักเรียนทุกคนที่ครูให้รับผิดชอบพื้นที่ทั้งห้าจุดนะ ทั้งห้ามอเนี่ย ปรากฏว่ามีสองห้อง รับผิดชอบไม่ได้เรื่องเลย ก็คือห้อง หนึ่งทับหนึ่งกับหนึ่งทับสี่ อ่า หนึ่งทับหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า กับหนึ่งทับสี่ อ่า อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้จะต้องถูกลงโทษยกชั้นเลย หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม และหนึ่งทับห้า สะอาดเรียบร้อยนะ เอาละ เดี๋ยวครูจะลงโทษ หนึ่งทับหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะให้ทำอะไรดีนะหนึ่งทับหนึ่ง อืม ทำอะไรดีนะพวกเธอ กระโดดตบ อ่า จนกว่า ครูจะสั่งหยุดเข้าใจไหม อ่า เข้าใจ ก็ ปฏิบัติด้วย เออทำไปเรื่อยๆนะ นี่โทษฐานของการไม่ทำเวรทำแต่ว่า ไม่สะอาดเลยขุดหลุมขุดบ่ออะไรกันเต็มเลยนี่อย่าหยุดนะ อืม เอาละทำไปเรื่อยๆ จนกว่าครูจะบอกว่าหยุดเองนะ หนึ่งทับหนึ่ง เหนื่อยไหมนี่ ครั้งหน้าจะได้ไม่ต้อง อ่าจะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาดอีกนะเข้าใจไหมดีมากพร้อมเพรียงกันดีมาก อ่า เอาละอีกห้องหนึ่ง หนึ่งทับสี่ นี่ หนึ่งทับสี่ทำอะไรดีนะ อืมเอางี้ ให้ลุกนั่งดีกว่าอืมจนกว่าครูจะบอกว่าหยุด ส่วนหนึ่งทับหนึ่งทำไปเรื่อยๆอ้าวหนึ่งทับสี่ ลุกนั่ง เออ เห็นไหม นี่ไง ผลของการทำผิด ต้องถูกลงโทษแบบนี้ ดังนั้นนักเรียนห้องอื่น จำไว้ด้วย อืมเอาฮะเอาให้พร้อมกันหน่อยนะ ถ้าไม่พร้อมกัน จะโดนหนักกว่านี้อีกเออ อืม แน่ ดูสิ <laughs> ดูลุกนั่ง เออ ไม่ต้องหยุดนะ ถ้าครูยังบอกว่า ห้ามหยุดก็ห้ามหยุด <laughs> ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่ไง อือหือ ลุกนั่ง หนึ่งทับหนึ่งกระโดดตบ ที่เหลือดูไว้เป็นตัวอย่าง ห้ามทำผิดโดยเด็ดขาดเข้าใจไหม เอาล่ะ ดีมาก สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวครูจะสอนวิชา อะไรดีนะพละศึกษานะครับนักเรียน อ้าว โอ้ อึดเนาะพวกเธอเนี่ย เอาละ หยุดได้แล้ว อ่า จำไว้เลยนะ ต่อไปอย่าทำผิดอีกนะครับ นักเรียนอนุบาลทั้งหลาย เอาละสำหรับวันนี้เตรียมเรียนวิชาต่อไป โอเคนะ อ้าว หัวหน้าชั้น บอกทำความเคารพได้ แล้วก็ไปเรียนวิชาต่อไป